ครับบอลทางขวาของสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าโดนสกัดจังหวะนี้โดยระวีครับ พยายามจะฟ้องว่าบอลโดนสุภชัยหรือเปล่าแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ครับ
แต่ก็ต้องจับตามองให้ดีนะครับลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เจ้าพ่อลูกนิ่งอย่างรัตนากรใหม่คามินะครับ ถือว่าเป็นคนที่เล่นลูกตั้งเตะได้ดีมากๆนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆนี่ก็มากันหมดนะครับแนวรับพวกอภิวัตรง่วลำหินนะครับพรรษาเหมวิบูลเติมหมดแล้วนะครับ
ครับเตะมุมครับของรัตนากรเปิดเข้าไปแล้วโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับคราวนี้ได้แล้วครับซาเมลโรซาครับมงเข้าไปลูกนี้บุรีรัมย์ออกนำ1-0ครับ
แต่รอบนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่น่าจะโดนริบประตูคืนนะครับ นำ 1-0 นะครับทางซาเมลโรซ่านะครับได้โมงระยะเผาขนหน้าปากประตูนะครับแล้วก็คนเปิดนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับรัตนากรใหม่คามินะครับเป็นแอสซิสต์ที่ 8 ของเจ้าตัวด้วยนะครับ
โอ้โหคือนัดที่แล้วรัตนากรก็เปิดลูกเตะมุมแล้วเป็นสุภชัยใจเด็ด คือมงเข้าไปครับแล้วครั้งนี้เป็นรัตนากรคนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นซาเมลโรซ่าครับ
โอ้โหดูโยนมาของรัตนากรครับโยนมาแม่นมากครับโยนไปที่เสาแรกครับแล้วก็ทางเซเมลโรซ่านะครับขึ้นได้สูงกว่าแนวรับของพีทีประจวบนะครับโมงจังหวะนี้ก็เสียบใต้คานนี้เข้าไปเลยครับนี่ครับ
คือแทบจะขึ้นอยู่คนเดียวด้วยนะครับคนที่พยายามจะเบียดก็คือกิติศักดิ์โพชินครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับเพราะว่ารูปร่างเนี่ยคนละไซส์เลยครับ หาครับอันนี้คือชัดเจนครับนำ 1-0 ครับบุรีรัมย์
นี่ขึ้นมาแล้วนะครับซาเมลโรซ่านะครับ